ภาพทั้งหมดสร้างขึ้นจาก เอ ไอ ใช้เป็นการประกอบเล่าเรื่องเพียงเท่านั้นนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมิรินเรื่องเล่ามหัศจรรย์ วันนี้มากับคนเกิดวันอังคารกับการเดินทางของ สิบสอง ราศี เรื่องราวจะเป็นไงไปติดตามรับชมกันได้เลยค่ะ ผู้ที่เกิดวันอังคารราศีมังกรตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคมถึง สิบเก้า มกราคม หัวใจแห่งความกล้าและความมุ่งมั่น แสงเช้าสาดส่องภูเขาราศีมังกร ผู้เกิดวันอังคารยืนอยู่บนยอดเขามองอยู่ข้างหน้า ด้วยความมั่นคงพวกเขากล้าเผชิญทุกอุปสรรคตัดสินใจเด็ดขาดแต่ยังคงเมตตาและใส่ใจคนรอบข้าง ดาวเจ้าเรือนคือดาวเสาร์ความอดทนมีวินัยและความมั่นคง ดาวประจำวันอังคารมีความกล้า ความมุ่งมั่น การลงมือทำ คนเกิดวันนี้เด็ดเดี่ยวกล้าเผชิญความยากลำบาก และเป็นผู้นำที่มีจิตใจยุติธรรม ธาตุดินมั่นคงแข็งแรงและมีเหตุผลเลขประจำตัวคือเลขหนึ่งความเป็นผู้นำการริเริ่มเลขแปดความเข้มแข็งความอดทน ลักษณะนิสัยกล้าเผชิญความท้าทายและรับผิดชอบงานใหญ่ ตัดสินใจเด็ดขาดทำงานหนักไม่ย่อท้อ ใจดีมีความยุติธรรม แต่บางครั้งดื้อหรือใจร้อน พร้อมช่วยเหลือผู้อื่น และเป็นแรงผลักดันให้คนรอบตัว วิบากกรรม ความมุ่งมั่นอาจทำให้เกิดแรงกดดันใจร้อนบางครั้งทำให้คนรอบข้างอึดอัดต้องระวัง ดื้อเกินไปไม่ฟังคำแนะนำ การแก้กรรมทำบุญช่วยเหลือผู้อื่นเช่นสอนเด็กช่วยผู้ขาดแคลน ปล่อยสัตว์น้ำสวดมนต์เสริมพลังฝึกใจเย็นและยอมรับความผิดพลาด โชคลาภการเงินได้จากการลงมือทำจริง ความอดทนและความรับผิดชอบ งานธุรกิจส่วนตัวหรืองานที่ต้องใช้ความมุ่งมั่นและ จะโดดเด่น โชคลาภจากผู้ใหญ่หรือผู้ที่ให้คำแนะนำ ความรักคนโสดจริงจังรักใครแล้วทุ่มเต็มที่ แต่ต้องคู่ที่เข้าใจ คนมีคู่ความสัมพันธ์มั่นคงชัดเจน และต้องสื่อสารกันเพื่อรักษาความอบอุ่น คติประจำใจความกล้าไม่ใช่ความใจร้อน แต่คือพลังที่ผลักดันชีวิตไปข้างหน้าได้ เดี๋ยวเราไปต่อกับคนวันอังคาร ราศีกุมกันในคลิปถัดไปได้เลยค่ะผู้เกิดวันอังคารราศีกุมตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ มกราคมถึง สิบแปด กุมภาพันธ์ หัวใจแห่งความคิดสร้างสรรค์และอิสระ แสงแดดยามเช้าสาดลงแม่น้ำราศีกุม ผู้เกิดวันอังคารก้าวขึ้นไปบนเนินเขา สายตาคมมองฟ้าไกลพวกเขาเต็มไปด้วยไอเดียและความคิดสร้างสรรค์ พร้อมที่จะทำสิ่งใหม่ๆ ด้วยความมุ่งมั่นและกล้าแสดงออก ดาวเจ้าเรือนดาวยูเรนัส นวัตกรรมการเปลี่ยนแปลงและความอิสระ ดาวประจำวันอังคาร ความกล้า ความมุ่งมั่น และการลงมือทำ คนเกิดวันนี้กล้าเสี่ยงคิดนอกกรอบและพร้อมผลักดันไอเดียให้เกิดจริง ธาตุลมอิสระปรับตัวไวและมีความคิดสร้างสรรค์เลขประจำตัวเลขห้าการเปลี่ยนแปลงความคิดสร้างสรรค์และการสื่อสาร เลขหนึ่งการริเริ่ม ความเป็นผู้นำ ลักษณะนิสัยกล้าแสดงออกมีไอเดียใหม่ๆเสมอ เป็นอิสระชอบทำตามใจตัวเองแต่ไม่ทอดทิ้งคนรอบข้าง ใจดีมีน้ำใจแต่บางครั้งดื้อและหุนหัน วิบากกรรม การคิดเร็วทำให้บางครั้งใจร้อน ดื้อด้านเกินไปอาจทำให้ขัดแย้งกับคนรอบตัว ต้องระวังการตัดสินใจเร็วเกินไป การแก้กรรม ทำบุญเกี่ยวกับความรู้ เช่นบริจาคหนังสืออุปกรณ์การเรียนช่วยเหลือเด็กหรือผู้ด้อยโอกาส ฝึกให้ใจเย็นและคิดก่อนพูด โชคลาภการเงินได้จากไอเดียและการทำงานสร้างสรรค์ และงานที่ต้องใช้ความคิดธุรกิจที่เกี่ยวกับเทคโนโลยีศิลปะ หรือสิ่งประดิษฐ์มักได้ผลดีโชคลาภจากผู้ใหญ่หรือคนที่สนับสนุนแนวคิด ความรักคนโสด รักแบบเสรี รักต้องเข้าใจโลก ส่วนตัวของพวกเขา คนมีคู่ ความสัมพันธ์ต้องเปิดใจสื่อสาร รักแบบเข้าใจและสนับสนุน คติประจำใจความคิดสร้างสรรค์และกล้าแสดงออกคือพลังที่จะทำให้ชีวิตก้าวหน้า จบแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปต่อกับวันอังคารกับราศีมีนในคลิปถัดไปได้เลยค่ะ ผู้ที่เกิดวันอังคารราศีมีนตั้งแต่วันที่ สิบเก้า กุมภาพันธ์จนถึง ยี่สิบ มีนาคมหัวใจแห่งความอ่อนไหวและจิตใจเมตตา ยามรุ่งเช้า แสงอาทิตย์ส่องผ่านทะเลกว้างราศีมีน วันอังคารลอยตัวบนเรือเล็ก มองฟ้าไกลด้วยสายตาที่สดใส พวกเขาเต็มไปด้วยจินตนาการความเมตตา และพร้อมช่วยเหลือคนรอบตัวเสมอ ดาวเจ้าเรือนคือดาวพฤหัสปัญญาความศรัทธาและการเรียนรู้ ดาวประจำวันอังคาร มีความกล้าความมุ่งมั่น และการลงมือทำคนเกิดวันนี้หัวใจเมตตาอ่อนไหว แต่เด็ดเดี่ยว กล้าเผชิญความยากลำบากและพร้อมช่วยเหลือผู้อื่น ธาตุน้ำอ่อนไหว มีความเห็นอกเห็นใจและปรับตัวเข้ากับคนอื่นได้ดี เลขประจำตัวเลขสองความอ่อนโยนความเข้าใจและความสัมพันธ์ เลขเจ็ดปัญญาการเรียนรู้และโชคจากความเมตตา ลักษณะนิสัยอ่อนไหวและมีจินตนาการสูง ใจดีชอบช่วยเหลือผู้อื่น และเข้าใจความรู้สึกของผู้อื่น การแสดงออกเมื่อต้องปกป้องคนอื่น หรือสิ่งที่รัก วิบากกรรมใจดีเกินไปอาจโดนเอาเปรียบบางครั้งคิดมากทำให้เครียดเองต้องระวังการตัดสินใจด้วยอารมณ์มากเกินไป การแก้กรรมทำบุญปล่อยปลาปล่อยเต่าหรือช่วยเหลือสัตว์น้ำ สวดมนต์เพื่อเสริมความสงบภายในฝึกสมาธิและใจเย็นก่อนทำสิ่งสำคัญ โชคลาภการเงินมักได้จากงานที่ต้องใช้ความคิดสร้างสรรค์ การช่วยเหลือจากการดูแลผู้อื่น ธุรกิจที่เกี่ยวกับศิลปะ การศึกษาหรือสังคมมักได้ผลดี โชคลาภจากผู้ใหญ่ใจดีหรือผู้ที่เคารพในความเมตตา ความรักคนโสดอ่อนไหวแต่จริงใจรักใครทุ่มเทเต็มที่ต้องคู่ที่เข้าใจความละเอียดอ่อน คนมีคู่ความสัมพันธ์อ่อนโยนและเข้าใจกัน แต่ต้องสื่อสารให้ชัดเจน คติประจำใจเมตตาและความกล้าเดินเคียงคู่กัน คือพลังที่เปลี่ยนชีวิตได้ จบแล้วนะคะสำหรับ วันอังคารราศีมีน เดี๋ยวไปต่อกับราศีเมษกับวันอังคารได้ในคลิปถัดไปเลยค่ะ คนเกิดวันอังคารราศีเมษตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคมจนถึง สิบเก้า เมษายน หัวใจแห่งความกล้าและความเป็นผู้นำ แสงอาทิตย์เช้าส่องผ่านทุ่งกว้างราศีเมษ วันอังคารยืนอยู่บนยอดเนิน มองไปข้างหน้าด้วยสายตาเด็ดเดี่ยว พวกเขากล้าเผชิญอุปสรรคตัดสินใจชัดเจน และเป็นแรงผลักดันให้คนรอบข้างก้าวต่อไป ดาวเจ้าเรือนคือมาร์ส ความกล้าความมุ่งมั่น และพลังการลงมือทำ ดาวประจำวันอังคาร การริเริ่ม การเผชิญหน้า และความมุ่งมั่น คนเกิดวันนี้เด็ดเดี่ยว กล้าเผชิญความยากลำบาก และมีหัวใจยุติธรรม ธาตุไฟมีพลังกระตือรือร้นกล้าแสดงออก เลขประจำตัวเลขหนึ่งการเริ่มต้นความเป็นผู้นำและความกล้า เลขเก้าการสร้างเสริมคุณค่าและความสำเร็จจากการลงมือทำ ลักษณะนิสัย กล้าเผชิญความท้าทายรับผิดชอบงานใหญ่ตัดสินใจเด็ดขาดทำงานหนักไม่ย่อท้อแต่ใจดีบางครั้งดื้อหรือใจร้อน พร้อมช่วยเหลือคนอื่นและเป็นแรงผลักดันให้คนรอบตัว วิบากกรรมความมุ่งมั่นมากเกินไปอาจเกิดแรงกดดัน ใจร้อนทำให้คนรอบข้างอึดอัดต้องระวังดื้อ เกินไปไม่ฟังคำแนะนำ การแก้กรรมช่วยเหลือผู้อื่นทำบุญกับเด็กหรือผู้ขาดแคลนปล่อยสัตว์น้ำสวดมนต์เสริมพลังฝึกใจเย็นและยอมรับความผิดพลาด โชคลาภการเงินได้จากการลงมือทำ ความอดทนและความรับผิดชอบ งานธุรกิจส่วนตัว หรืองานที่ต้องใช้ความมุ่งมั่นจะเด่น โชคลาภจากผู้ใหญ่หรือผู้ให้คำแนะนำ ความรักคนโสดจริงจังรักใครทุ่มเต็มที่ต้องคู่ที่เข้าใจและไม่กลัวความเด็ดขาด คนมีคู่ความสัมพันธ์ชัดเจนมั่นคงต้องสื่อสาร เพื่อรักษาความอบอุ่น คติประจำใจความกล้าและความตั้งใจคือแรงผลักดันชีวิตให้ก้าวไปข้างหน้า จบแล้วนะคะสำหรับวันอังคารราศีเมษเดี๋ยวเราไปต่อกับวันอังคารราศีถัดไปได้เลยค่ะวันเกิดวันอังคารราศีพฤษภตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ เมษายนจนถึง ยี่สิบ พฤษภาคม หัวใจแห่งความอดทนและความมั่นคง เช้าวันใหม่ในทุ่งกว้างราศีพฤษภวันอังคารคนหนึ่ง ยืนมองต้นไม้ใหญ่ที่ท้าทายลมแรงพวกเขามีความอดทนสูงมุ่งมั่นในทุกสิ่งที่ทำและพร้อมปกป้องคนรอบข้างด้วยหัวใจมั่นคง ดาวเจ้าเรือนคือดาววีนัส ความรักความงามและความมั่นคง ดาวประจำวันอังคารความกล้าความมุ่งมั่นและการลงมือทำคนเกิดวันนี้หนักแน่นอดทนกล้าเผชิญอุปสรรคและซื่อสัตย์ต่อความรู้สึกของตัวเองธาตุดินแข็งแรงมั่นคงและมีเหตุผล เลขประจำตัวคือเลขสองความอดทนความเข้าใจอกเข้าใจและความสัมพันธ์เลขแปดความเด็ดขาดความสำเร็จจากความมุ่งมั่น ลักษณะนิสัยหนักแน่นอดทนมุ่งมั่นสูง ไม่กลัวความยากลำบากและพร้อมช่วยเหลือคนรอบข้าง บางครั้งดื้อและหัวแข็ง แต่ใจจริงมีเมตตาชอบวางแผนชีวิต และความรักให้มั่นคง วิบากกรรมความดื้ออาจทำให้พลาดโอกาส ใจแข็งเกินไปอาจทำให้ใกล้ชิดคนอื่นยาก บางครั้งยึดมั่นจนละเลยความรู้สึกของตัวเอง การแก้กรรมทำบุญเกี่ยวกับอาหารหรือของใช้บริจาคผู้ขาดแคลน ปล่อยสัตว์น้ำปลูกต้นไม้หรือทำกิจกรรมรักโลก ฝึกใจยืดหยุ่นและฟังความเห็นของผู้อื่น โชคลาภการเงินได้จากความอดทนการทำงานหนักและความมุ่งมั่นเหมาะกับการธุรกิจที่ต้องใช้เวลาและความมั่นคง โชคลาภจากผู้ใหญ่ผู้สนับสนุนหรือการลงทุนระยะยาว ความรักคนโสดรักจริงจังทุ่มเท แต่เลือกคู่ที่มั่นคง คนมีคู่รักษาความสัมพันธ์อย่างจริงใจ ชัดเจนและพร้อมช่วยกันก้าวไปข้างหน้า คติประจำใจความอดทนและความมั่นคงคือกุญแจสู่ความสำเร็จและความรักที่ยั่งยืน จบแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปต่อกับวันอังคารราศีถัดไปได้เลยค่ะ ผู้ที่เกิดวันอังคารราศีเมถุนตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคมจนถึง ยี่สิบ มิถุนายน หัวใจแห่งความคิดและการสื่อสาร ในสายลมแห่งราศีเมถุน คนวันอังคารผู้เปี่ยมพลังเดินทางไปพร้อมกับคำพูด และความคิดอันเฉียบแหลม พวกเขาเป็นคนกระตือรือร้นชอบเรียนรู้ และไม่เคยหยุดตั้งคำถามกับโลกใบนี้ ดาวเจ้าเรือนคือดาวพุธการสื่อสารปัญญาความยืดหยุ่น ดาวประจำวันอังคาร พลังใจความกล้าและความกระตือรือร้น คนเกิดวันนี้พูดตรงคิดเร็วทำไว และมีความสามารถในการปรับตัวกับทุกสถานการณ์ ธาตุลมฉลาดช่างสังเกตมีเสน่ห์ในการพูดจา เลขประจำตัวคือเลขห้าการสื่อสารการเปลี่ยนแปลงและความคิดสร้างสรรค์เลขเก้าพลังแห่งการเรียนรู้และจิตวิญญาณลักษณะนิสัยฉลาดพูดเก่งมีไหวพริบเข้ากับคนง่ายแต่เบื่อเร็วรักอิสระไม่ชอบอยู่ในกรอบแต่หากเจอสิ่งที่ใช่จะทุ่มเทสุดหัวใจวิบากกรรมพูดไวไปอาจทำร้ายใจคนอื่นเปลี่ยนใจง่ายจนคนรอบข้างไม่มั่นใจบางครั้งคิดเยอะเกินจนไม่ลงมือทำการแก้กรรมทำบุญด้วยการบริจาคหนังสือเครื่องเขียนหรือสนับสนุนการศึกษาช่วยเหลือคนด้อยโอกาสด้านความรู้ฝึกสมาธิและพูดช้าลงคิดก่อนพูดเสมอโชคลาภการเงินมาไวไปไวแต่มีโอกาสดีจากการวาจา และการสื่อสารเหมาะกับงานขายงานสื่องานออนไลน์หรืองานที่ต้องใช้ปาก และความคิดระวังใช้เงินตามอารมณ์ความรักคนโสดมีเสน่ห์ชวนหลงไหลแต่ใจยังโลเลคนมีคู่ควรฟังกันมากกว่าพูดและให้เวลาแก่กันบ้างคติประจำใจคำพูดมีพลังจงใช้มันสร้างสิ่งดีและอย่าให้มันทำลายหัวใจของใครจบแล้วนะคะสำหรับอังคารเมถุนเดี๋ยวเราไปต่อกับอังคารใน ราศีถัดไปได้เลยค่ะ ผู้ที่เกิดวันอังคาร ราศีกรกฎตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายนจนถึง ยี่สิบสอง กรกฎาคมหัวใจแห่งความอ่อนโยนและการปกป้องใต้แสงจันทร์ของราศีกรกฎคนวันอังคารผู้เด็ดเดี่ยวกับมีหัวใจ อบอุ่น พวกเขารักครอบครัวปกป้องคนรัก ด้วยพลังและความกล้า แม้ภายนอกดูแข็งแกร่ง แต่ภายในคือจิตใจที่อ่อนไหวและลึกซึ้ง ดาวเจ้าเรือนคือดาวจันทร์ ความอ่อนโยน ความรู้สึกและสัญชาตญาณ ดาวประจำวันอังคารพลังใจความกล้าและความมุ่งมั่น คนเกิดวันนี้มีพลังแห่งการปกป้อง กล้าเพื่อคนรัก และทำทุกอย่างด้วยหัวใจธาตุน้ำลึกซึ้งอ่อนไหว แต่เข้มแข็งในความรู้สึก เลขประจำตัวคือเลขสองความอ่อนโยน ความเข้าใจและความผูกพัน เลขเจ็ดการหยั่งรู้ลึกซึ้ง และพลังจากภายในลักษณะนิสัยอบอุ่นจริงใจและมีความเป็นผู้นำในครอบครัว ภายนอกดูเข้มแข็งแต่ภายในอ่อนไหวชอบดูแลเอาใจใส่ และ ยึดมั่นในความสัมพันธ์ เมื่อรักแล้วรักจริงปกป้องเต็มกำลัง วิบากกรรมอ่อนไหวเกินไปจนคิดมากยึดติดกับอดีตทำให้ก้าวต่อไปได้ช้า บางครั้งกล้าเกินไปจนกลายเป็นดื้อ การแก้กรรมทำบุญช่วยเหลือเด็กกำพร้าหรือคนชรา ถวายเทียนน้ำดื่มหรือสิ่งของให้วัด ฝึกปล่อยวางและให้อภัยตัวเองโชคลาภการเงินได้จากความขยันและความซื่อสัตย์มีโชคจากครอบครัว หรือผู้ใหญ่ที่ให้การอุปถัมภ์ระวัง ใจอ่อนใช้เงินเพื่อคนอื่นมากเกินไปความรักคนโสดมีเสน่ห์ในความอบอุ่น แต่เลือกคู่จากหัวใจมากกว่าตา คนมีคู่รักลึกซึ้ง แต่อย่าคิดแทนกันมากเกินไป ควรพูดกันด้วยเหตุและผลคติประจำใจความอ่อนโยนไม่ใช่ความอ่อนแอ แต่คือพลังที่ยิ่งใหญ่ในการปกป้องคนที่รักจบแล้วนะคะ สำหรับคนวันอังคาร เดี๋ยวเราไปต่อกับ คนวันอังคารราศีถัดไปได้เลยค่ะ คนเกิดวันอังคารราศีสิงห์ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคมจนถึง ยี่สิบสอง สิงหาคมหัวใจแห่งความภาคภูมิและการเปล่งประกาย กลางแสงอาทิตย์ที่เจิดจ้าแห่งราศีสิงห์วันอังคารผู้กล้าเดินด้วยรอยยิ้มมั่นใจ พวกเขาเปล่งประกายทุกที่ที่ไป มีพลังดึงดูดและมีหัวใจที่ไม่ยอมแพ้ต่อโชคชะตา ดาวเจ้าเรือนคือดาวอาทิตย์ ความมั่นใจการนำทางและความภาคภูมิใจ ดาวประจำวันอังคาร พลังใจความกล้าและการลงมือทำ คนเกิดวันนี้มีไฟในตัวเป็นผู้นำโดยธรรมชาติและไม่กลัวที่จะยืนโดดเด่นในหมู่ผู้คนธาตุไฟเปี่ยมพลังทะเยอทะยานและมีแรงบันดาลใจ เลขประจำตัวเลขหนึ่งความเป็นผู้นำการเริ่มต้นและความมั่นใจ เลขเก้าการเติบโตความกล้าและพลังภายใน ลักษณะนิสัยมั่นใจกล้าพูดกล้าทำชอบเป็นจุดสนใจและไม่ยอมแพ้ง่ายมีเสน่ห์เป็นแรงบันดาลใจให้กับผู้อื่น แต่ลึกๆต้องการยอมรับ และความรักที่จริงใจ วิบากกรรมความมั่นใจอาจกลายเป็นความดื้อรักศักดิ์ศรีเกินไปจนพูดคำขอโทษยาก บางครั้งอยากให้คนเข้าใจโดยไม่พูดการแก้กรรมทำบุญด้วยแสงสว่างเช่นถวายหลอดไฟเทียนหรือร่วมสร้างวัด ช่วยเหลือคนตกทุกข์ได้ยากโดยไม่หวังชื่อเสียงฝึกฟังผู้อื่น และลดความคาดหวังต่อคนรอบข้างโชคลาภการเงิน มีโชคจากความกล้าและความคิดสร้างสรรค์เหมาะกับงานที่ต้องใช้การนำทีมหรือ ออกสื่อ ระวังใช้เงินตามอารมณ์หรือเพื่อรักษาหน้าตัวเอง ความรัก คนโสดมีเสน่ห์น่าหลงไหล แต่ควรเปิดใจฟังคนอื่นบ้าง คนมีคู่ต้องการยอมรับและคำชมจากคนรัก อย่าปล่อยให้ศักดิ์ศรีมาขวางความสัมพันธ์ คติประจำใจแสงของเราไม่ต้องเปรียบกับใคร แค่ส่องในทางที่ใจเราเลือกก็เพียงพอ จบแล้วนะคะสำหรับคนอังคารราศีสิงห์ เดี๋ยวเราไปต่อกับวันอังคารกับราศีถัดไปได้เลยค่ะ ผู้ที่เกิดวันอังคารราศีกันตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม สิงหาคมจนถึง ยี่สิบสอง กันยายนหัวใจแห่ง เหตุผลและความใส่ใจ ในยามเช้าแห่งราศีกันลมอ่อนพัดผ่านทุ่งข้าวสุกวันอังคารผู้มีแววตาจริงจังยืนอยู่กลางทุ่ง พวกเขาคือผู้ลงมือทำอย่างรอบคอบ ใช้สติและความมุ่งมั่นเป็นอาวุธในการเดินทางของชีวิต ดาวเจ้าเรือนคือดาวพุธความคิดการสื่อสารและการวิเคราะห์ ดาวประจำวันอังคารความกล้าพลังและการลงมือทำ คนเกิดวันนี้ละเอียดรอบคอบกล้าเผชิญปัญหาและไม่ยอมแพ้ง่ายมีเหตุผล แต่ก็มีหัวใจที่อบอุ่นพร้อมช่วยเหลือคนรอบข้างเสมอธาตุดินมั่นคงสุขุมและยึดหลักความเป็นจริง เลขประจำตัวคือเลขห้าปัญญาการสื่อสารและการปรับตัวเลขสี่ความมั่นคงความรับผิดชอบและความเป็นระเบียบเรียบร้อย ลักษณะนิสัยทำงานเก่งมีระเบียบชอบวางแผนทุกอย่างให้ชัดเจน จริงจังกับชีวิตและความรักบางครั้งเก็บรายละเอียดมากไปจนเหนื่อยเอง เป็นคนที่ใครก็ไว้ใจได้ เพราะเป็นคนตรงไปตรงมาวิบากกรรมเจ้าระเบียบเกินไปจนเกิด ความกดดันกับตัวเอง คิดเยอะจนหลงลืมความสุขเล็กๆรอบตัว คาดหวังในตัวคนอื่นมากเกินไป ทำบุญเกี่ยวกับการศึกษาช่วยเหลือโรงเรียน บริจาคสมุดปากกาฝึกปล่อยวางและให้อภัยตัวเอง พักผ่อนและหัวเราะกับชีวิตมากขึ้น โชคลาภการเงินได้จากความขยันและความรอบคอบ เหมาะกับงานวิเคราะห์วางแผนบัญชีการแพทย์หรือเทคโนโลยี โชคลาภมักมาช่วงที่ไม่คาดคิด โดยเฉพาะจากผู้ใหญ่ความรักคนโสด ระวังเลือกเกินไปจนพลาดคนดี คนที่มีคู่รักมั่นคง แต่ต้องลดการจับผิดและเพิ่มความหวานบ้าง คติประจำใจความสมบูรณ์แบบไม่ใช่เป้าหมายของชีวิต แต่คือการเรียนรู้ที่จะยิ้มให้เป็นความสุขที่สมบูรณ์นั้นต่างหาก จบแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปต่อกันกับคนวันอังคารกับราศีถัดไปได้เลยค่ะ ผู้ที่เกิดวันอังคารราศีตุลตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม กันยายนจนถึง ยี่สิบสอง ตุลาคมหัวใจแห่งความสมดุลและเสน่ห์แห่งการเจรจา ภายใต้ท้องฟ้าแห่งราศีตุล วันอังคารผู้กล้าเดินอยู่ท่ามกลางแสงยามเย็น เขาเชื่อในความยุติธรรม และใช้คำพูดเป็นเครื่องมือสร้างความเข้าใจระหว่างผู้คน ดาวเจ้าเรือนคือดาววีนัสความรักความงามและเสน่ห์ ดาวประจำวันอังคารพลังใจในการลงมือทำและความกล้า เมื่อวีนัสและอังคารมาบรรจบกัน จะได้คนที่ทั้งอ่อนโยนและเด็ดเดี่ยวพูดดีมีเสน่ห์ แต่กล้าปกป้องสิ่งที่ถูกต้อง ธาตุลมมีไอเดียดีชอบเข้าสังคมและรักอิสระ เลขประจำตัวคือเลขหกความรักเสน่ห์และความเมตตาเลขเก้าการเติบโตความคิดกว้างและแรงบันดาลใจ ลักษณะนิสัยอ่อนโยนมีน้ำใจแต่เด็ดขาดเมื่อถึงเวลาพูดเก่ง เข้ากับคนง่าย และมักเป็นที่รักของคนรอบข้าง ชอบความยุติธรรมไม่ชอบความขัดแย้ง เวลาตัดสินใจเรื่องสำคัญมักลังเลเพราะอยากให้ทุกฝ่ายสบายใจ วิบากกรรมลังเลเกินไปจนพลาดโอกาสดี มักเหนื่อยเพราะพยายามทำให้คน พอใจ บางครั้งกลัวความขัดแย้งจนไม่กล้าแสดงจุดยืน การแก้กรรมทำบุญด้วยดอกไม้หอมเครื่องหอมหรือศิลปะ สวดอิติปิโสเก้าจบก่อนนอนเพื่อเสริมเสน่ห์และสมาธิ ฝึกตัดสินใจด้วยสติไม่ใช่แต่อารมณ์ โชคลาภการเงินมีโชคจากคำพูดและการเจรจาเหมาะกับงานขายงานสื่อสารงานความงามหรือการใช้ให้คำปรึกษา มีเกณฑ์ได้เงินจากผู้ใหญ่หรือ คู่รัก ความรัก คนโสดมีเสน่ห์จนมีคนเข้ามาหาหลายทาง แต่ต้องเลือกให้ดี คนมีคู่รักสงบเข้าใจกันดี แต่ควรพูดคุยกันให้ชัดเจนมากขึ้น คติประจำใจสมดุลไม่ใช่การทำให้ทุกอย่างเท่ากัน แต่คือการทำให้ใจเราไม่เอ็นเอียงไปทางใดทางหนึ่งมากเกินไป จบแล้วนะคะสำหรับ วันอังคารราศีตุลเดี๋ยวเราไปต่อกับวันอังคารราศีถัดไปได้เลยค่ะผู้ที่เกิดวันอังคารราศีพิจิก ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคมจนถึง ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน หัวใจแห่งพลังและความลึกซึ้งในค่ำคืนของราศีพิจิก คนวันอังคารเปล่งประกายท่ามกลางความมืด ผู้เกิดวันอังคารเดือนนี้เต็มไปด้วยพลังแห่งความมุ่งมั่น ทั้งเด็ดเดี่ยวดื้อเงียบและรักอย่างสุดหัวใจเมื่อได้รักจริง ดาวเจ้าเรือนดาวพลูโต การเปลี่ยนแปลงการฟื้นคืนและพลังภายใน ดาวประจำวันอังคารความกล้าความมุ่งมั่นและการต่อสู้ เมื่อสองพลังงานนี้รวมกันจะได้คนที่เข้มแข็งทั้งร่างกายและจิตใจ กล้าสู้กับอุปสรรค และไม่ยอมแพ้ให้กับโชคชะตาง่ายๆ ธาตุน้ำลึกซึ้งอ่อนไหวแต่ซ่อนพลังอันยิ่งใหญ่ เลขประจำตัวคือเลขเก้าเปลี่ยนแปลงการเติบโตทางจิตวิญญาณ เลขแปดพลังความเข้มแข็งและความสำเร็จจากความอดทน ลักษณะนิสัยลึกลับมีเสน่ห์แบบคนไม่พูดเยอะ กล้าได้กล้าเสีย แต่ไม่เปิดใจง่าย รักความจริงใจเกลียดการโกหกเวลารักจะทุ่มใจทั้งใจ แต่ถ้าผิดหวังจะถอยหายไปแบบเงียบๆ วิบากกรรมมักเจอเรื่องให้ต้องอดทนหรือเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในชีวิต บางครั้งคิดลึกเกินไปจนทุกข์เอง ต้องระวังไม่ให้ความแค้นหรืออารมณ์ควบคุมจิตใจ การแก้กรรมทำบุญด้วยน้ำ เช่นปล่อยปลาหรือบริจาคค่าน้ำให้กับวัด สวดพาหุงมหากาเสริมพลังใจ ฝึกปล่อยวางและให้อภัยสิ่งเก่าที่ค้างในใจ โชคลาภการเงินได้เงินจากความพยายามและความเด็ดขาด เหมาะกับงานที่ใช้ความลับ การสืบค้น หรือการแก้ไขปัญหา มีโชคจากการเปลี่ยนแปลงเช่นย้ายงานหรือเริ่มต้นใหม่ความรักคนโสดมีเสน่ห์ แต่ไม่เปิดใจง่าย รักใครต้องแน่ใจถึงจะเริ่ม คนที่มีคู่รักลึกผูกพันแรงต้องเรียนรู้ที่จะให้อิสระแก่กันบ้าง คติประจำใจ บางครั้งพลังที่ยิ่งใหญ่ที่สุด คือการให้อภัยและก้าวต่อไปด้วยหัวใจที่เข้มแข็งกว่าเดิม จบแล้วนะคะสำหรับอังคารราศีพิจิก เดี๋ยวเราไปต่อกับอังคารกับราศีสุดท้ายกันเลยค่ะ ผู้ที่เกิดวันอังคารราศีธนูตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายนจนถึง ยี่สิบเอ็ด ธันวาคม หัวใจแห่งอิสระและการแสวงหาความจริง ภายใต้ท้องฟ้าเปิดกว้างแห่งราศีธนู คนวันอังคารส่องแสงแรงกล้าผู้คนเกิดวันอังคารเดือนนี้เหมือนลูกธนูแห่งโชคชะตาพุ่งไปข้างหน้าไม่หยุดเต็มไปด้วยไฟแห่งความมุ่งมั่นกล้าฝันกล้าทำและเชื่อมั่นในทางของตนเอง ดาวเจ้าเรือนคือดาวพฤหัสปัญญาโชคลาภและการเติบโต ดาวประจำวันอังคารพลังการเริ่มต้นและความกล้า เมื่อสองดาวนี้รวมกันจะเกิดคนที่เป็นนักสู้ผู้มีศรัทธาไม่กลัวการเริ่มต้นใหม่มีแรงผลักดันจากความเชื่อในสิ่งที่ดีงาม ธาตุไฟร้อนแรงสดใสมีพลังชีวิตและรักการผจญภัย เลขประจำตัวคือเลขสามความคิดสร้างสรรค์ความสำเร็จจากการสื่อสาร เลขเก้าการเติบโตทางจิตวิญญาณการมองโลกในมุมสูง ลักษณะนิสัยใจร้อนแต่จริงใจไม่ชอบอยู่ในกรอบมีความฝันและเป้าหมายชัดเจน พูดตรงบางครั้งแรงแต่ไม่มีเจตนาร้ายรักอิสระแต่ก็ภักดีต่อคนที่เคารพและเชื่อใจ วิบากกรรมมักเจอการเริ่มต้นใหม่บ่อยๆเพราะใจร้อนหรือเชื่อใจคนผิด บทเรียนคือการฟังและการรอต้องเรียนรู้ความสำเร็จไม่ได้มาจากความเร็วเสมอไป การแก้กรรมทำบุญเกี่ยวกับการศึกษาหรือมอบทุนการเรียน สวดชินบัญชรเพื่อเพิ่มสติและปัญญา ปลูกต้นไม้หรือดูแลสัตว์เลี้ยง จะช่วยเสริมพลังเมตตาและความมั่นคง โชคลาภการเงินโชคมาจากการเดินทางการต่างถิ่น หรือออนไลน์ เหมาะกับงานอิสระธุรกิจส่วนตัวหรืองานที่ต้องใช้ความคิดสร้างสรรค์ หากวางแผนดีจะมีรายได้เพิ่มอย่างคาดไม่ถึง ความรักคนโสดมีคนเข้ามาเพราะพลังสดใสแต่เลือกยากเพราะรักอิสระ คนมีคู่ต้องระวังความใจร้อนและคำพูดตรงเกินไป จนอาจทำให้คนรักน้อยใจคติประจำใจชีวิตไม่ใช่การหนีปัญหา แต่คือการเดินทางไปข้างหน้าด้วยศรัทธาและหัวใจที่มีไฟ จบแล้วนะคะสำหรับคนเกิดวันอังคารกับ สิบสอง ราศีนะคะ จะมาเจอกับคลิปคนที่เกิดวันพุธกับ สิบสอง ราศีได้ในวันศุกร์นะคะ ยังไงฝากกดติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดเรื่องราวดีๆกับช่องมิลินเรื่องเล่ามหัศจรรย์ วันนี้ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย